สวัสดีครับหมอธัญวัฒน์หมอผ่าตัดไทรอยด์นะครับวันนี้หมอก็จะมาอธิบายว่าทำไมนะครับมะเร็งไทรอยด์นะครับส่วนใหญ่หมอใช้คำว่าส่วนใหญ่เนาะถึงไม่น่ากลัวนะครับก็อันที่หนึ่งนะครับก็คือส่วนใหญ่ของคนไข้ที่เป็นเนี่ยจะเป็นมะเร็งไทรอยด์ชื่อ papillary นะฮะ ถ้าได้กลุ่ม papillary หมอบอกได้เลยว่า <coughs> ตัว papillary เนี่ยมีความน่ากลัวต่ำมากนะครับเป็นมะเร็งที่น่ารักนะครับเพราะว่าหนึ่งมันแพร่กระจายช้ามากเลยนะครับโตช้าด้วยนะครับแล้วก็ลุกลามช้าอีกนะฮะทำให้เรามีเวลาในการรักษามันได้อย่างรวดเร็วนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหมอใช้คำว่า option หรือทางเลือกในการรักษามะเร็งไทรอยด์ papillary เนี่ย ก็มีอีกมากมายเช่นกันนะครับเช่น ผ่าตัดเสร็จเรายังไปซ้ำเขานะครับเก็บงานด้วยการกลืนแร่อีกนะฮะซึ่งมะเร็ง papillary ก็จะสามารถจับกับ แร่ นิวเคลียร์ได้ดีอีกทำให้มัน เข้าไปดูดกลืนแล้วก็ทำลายมะเร็งได้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นมันถึงเป็นเหตุผลที่ว่าถ้าเป็นมะเร็งไทรอยด์ papillary เนี่ยโอ้หมอบอกเลยว่าโอกาสรักษาแล้วโรคสงบเนี่ยสูงมากๆมากกว่า 95% อีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับทีนี้ถ้าคนไข้ได้เป็นมะเร็งชนิดอื่นเช่น follicular หรือ Hurthle โอเคหมอก็คงบอกได้ว่ามันก็คงดีไม่เท่า papillary นะฮะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แย่นะฮะยังอยู่ในกลุ่มที่ 1 คือกลุ่ม well differentiated thyroid cancer หรือมะเร็งกลุ่มที่ตอบสนองต่อการกลืนแร่ได้ดีนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะรักษาคล้ายๆกับ papillary ก็คือผ่าตัดแล้วก็ไปกลืนแร่ต่อนะครับ แต่ถ้าเราได้มะเร็งที่ชื่อ poorly differentiated thyroid cancer อันนี้ความแย่คือก็จะเป็นกลุ่มที่ 2 ก็จะไม่ได้ดีเท่ากลุ่มที่1นะฮะและที่แย่ที่สุดนะครับก็คือกลุ่ม anaplastic ถ้าได้กลุ่มนี้หมอบอกเลยว่ารักษาไม่ค่อยได้นะฮะโอกาสรักษาหายขาดยากมากๆเลยแล้วส่วนใหญ่แค่ก็จะมักจะเสียชีวิตอย่างรวดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงเป็นเหตุผลที่ว่า เราควรจะรีบตรวจนะถ้าเราเจอก้อนเจออะไรที่คอเราควรรีบตรวจเพราะว่าถ้าเราเป็นมะเร็ง anaplastic เนี่ยมันก็ยากที่จะรักษาจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ย โดยเฉพาะ papillary มันถึงน่ารักเพราะว่ามันมี วิธีในการรักษาให้โรคสงบเยอะมากๆเลยนะครับมะเร็งมันไม่โหดครับก็จะไม่เหมือนพวกมะเร็งชนิดอื่นเช่นมะเร็งตับมะเร็งปอดมะเร็ง ตับอ่อนอย่างเงี้ยมะเร็งถุงดีอย่างเงี้ยโหดมากนะครับ ก็ มะเร็งไทรอยด์เทียบไม่ได้เลยฮะน่าจะเป็นมะเร็งชนิดที่ดีที่สุดในโลกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นไม่ต้องกังวลนะหมอเป็นกำลังใจให้นะครับ